ตั้งเป้าหมายอย่างไรบ้างครับ
ก็ จะบอกว่าไงดีเป็นปีแรกของของจังหวัดกาญนะครับที่ที่ได้เล่น Thaileague นะครับแล้วก็เป็นทีมของเมืองกาญที่ที่ได้เล่น Thaileague ก็แน่นอนพวกเราก็น้องๆเอง ก็จะพยายามทำทำให้ดีที่สุดนะครับ เราก็ ตั้งใจนะครับพวกพวกพวกน้องเองเขาก็ตั้งใจว่าเออจะทำงานให้ให้ให้ถูกใจแฟนบอลทุกคนนะครับก็พยายามเต็มที่ครับฝากด้วยครับฝาก แฟนบอลนะครับปีนี้พลังกาญจน์ขึ้นมาเล่น Thaileague แล้วทีมเมืองกาญ ทีมจากเมืองกาญนะครับได้ขึ้นมาเล่น Thaileague แล้วเป็นครั้งแรกด้วยฝากถึงแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาส่งเสียงเชียร์กันเยอะๆนะครับครับ
อยากให้กัปตันพูดถึงคิงคัพที่จัดในบ้านเราเป็นครั้งแรกครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าอดิศักดิ์นะครับแล้วก็ ท่านนายกอบจนะครับแล้วรวมรวมถึง หลายๆผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ช่วยกันผลักดัน เรื่องนี้นะครับ รวมไปถึงรัฐรัฐมนตรีช่วยเลยนะครับนะครับ ที่ผลักดันเรื่องนี้ให้จนจน จังหวัดกาญเองเนี่ยได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพ รายการคิงคัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเพราะว่ามันก็รู้สึกถ้าถ้าถามตัวเองก็คือเราเป็นคนเมืองกาญเราก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้กับได้จัดรายการใหญ่ๆอย่าง ฟุตบอลคิงคัพนะครับระดับนานาชาตินะครับเราก็ก็อยากเหมือนเดิมครับเราเป็นคนจังหวัดกาญนะครับ ยังไงก็ต้อนรับแฟนบอลชาวไทยที่กำลังจะไหลเข้ามาในจังหวัดกาญนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับแฟนบอลที่จะเข้ามาเมืองกาญนะครับเพราะว่า เมืองกาญเองเนี่ย มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำน้ำตก รวมไปถึงเขื่อนนะครับ มันมีสถานประวัติสถานที่ประวัติศาสตร์หลายหลายที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทเมืองสิงห์นะครับ ด่านเจดีย์สามองค์นะครับยังไงก็เรียนเชิญครับแฟนบอลที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเมืองกาญมาเที่ยวกันเยอะๆครับครับ